ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง มื้อคืนนี้ได้ขึ้นทำการฮ้องเพลงคู่นะคะ ได้ร้องเพลงคู่กับผู้ชายนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้ขึ้นโชว์ครั้งแรกนะคะพี่น้องหลังจากที่ได้ปล่อยเพลงไปแล้วนะคะ นั่นก็คือคู่กับน้องไลอันนะคะพี่น้อง น้องไลอันจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะพี่น้อง น้องไลอันกาจบัณฑิตนะคะพี่น้องนั่นก็คือไอ้เพ่นเองก็ได้ลงคลิปไปแล้วล่ะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนปล่อยเพลงนะคะพี่น้อง ปล่อยเพลงไปบ่กี่มื้อนะคะพี่น้อง ครบหนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้อง นั่นหมายความว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อมาฉลองล้านก็แล้วกันนะคะ มา feat กันครั้งแรก บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหลาน้อยเฮาก็ตื่นเต้นขนาดนะคะพี่น้องเออขึ้นทำการแสดงคู่กับพี่ไลอันนะคะ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะพี่น้อง นั่นก็คืออีหลาน้อยเฮาเองก็ถือว่าลูกสาวแห่งชาติเด้พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็บอกว่ากระหึ่มบ่ธรรมดานะคะพี่น้องว่ามันทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ส่วนน้องไลอันก็คือถือว่าเป็น ฉายาของเพิ่นได้มากคือลูกชายแห่งชาตินะคะ นั่นก็คือเพิ่นเองเป็นนักร้องลูกทุ่ง เป็นนักร้องลูกทุ่งอันดับหนึ่งของเมืองไทยพุนละไปนะคะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าบอกว่าเป็นผู้ประกวดที่ ครองความเป็น แชมป์ได้หลายที่สุดนะคะพี่น้องนะคะ เป็นคนแรกคนเดียวที่สามารถที่จะ ครองความเป็นแชมป์ได้ฮอดสองร้อยสมัยพี่น้อง สองร้อยสมัยในรายการไม่ปลดหนี้ รายการนี้บอกเลยว่า บ่แม่นว่าได้ฮ้องสองร้อยเพลงได้พี่น้อง แล้วก็เป็นการสุ่มเพลงด้วย เออ คุณต้องมีเพลงอยู่ในตัวน้องไลอันนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องเฮ็ดการบ้านมาดีค่ะ เวลาเพิ่นให้เลือกเพลงนี่เพิ่นกดหมุนเลือกเพลงนี่แหมพี่น้องตามที่เพิ่นติดตามเด้พี่น้อง ตามตั้งแต่น้องไลอันพูดละได้ฮอดสองร้อยสมัยกักว่ะนะคะพี่น้อง เออ ถือว่าเก่งมากพี่น้องแล้วยังมาร้องเพลงคู่กับศิลปินที่มาให้กำลังใจด้วย คนละเพลงกันเด้พี่น้อง มื้อนึงจะต้องฮ้องสองเพลงเด้ ตั้งแต่ละอันครั้งที่ออกรายการนะ เอาสองร้อยสมัยก็ต้องร้องทั้งหมดสี่ร้อยเพลงนะเอาพี่น้อง สุดยอดบ่ บ่ธรรมดาอีหลีคนนี้ต้องบอกว่าสุดยอดนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษก็แล้วกันนะคะพี่น้องที่อีหลาน้อยเฮาได้ feat กับ อ่า น้องไรอันนะคะน้องไรอันก็คือโดดเด่นในด้านของลูกทุ่งส่วนอีหลาน้อยเฮาโดดเด่นทางด้านหมอลำ แต่ไปร้องลูกทุ่งก็ไม่ใช่ย่อยนะคะอีหลาน้อยเฮาน่ะนะคะสุดยอดนะคะ บอกเลยว่าคิดเบิ่งเอาว่าหนึ่งล้านวิวบ่ได้มาโดยบังเอิญเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะถือว่าสุดๆไปเลยมื้อคืนนี้มาขึ้นเวทีร้องฟีตกันแล้วน้องไรอันก็โชว์เพลงต่อพี่น้องเอ้ย สมกับเพิ่นเป็นลูกชายแห่งชาติคักพี่น้อง มาไล่เป็นหาบนะคะพี่น้องเออสุดๆอีหลีนะคะเออน้องไรอันบอกว่าน้องไรอันก็ใส่เต็มที่โอ้ยคุ้มค่าคักพี่น้องเออคุ้มค่าในการรับเชิญมาในครั้งนี้อีหลีน้องไรอันบอกว่า สมบูรณ์แบบพี่น้อง บอกว่าเป็นคนที่ entertain เก่งมีหน้าเวทีนี่เอาอยู่ สุดๆอีหลีนะคะแต่น้องเองก็บอกว่าหลังจากลงจากเวทีมานะคะพี่น้องน้องก็มาให้สัมภาษณ์กับทางช่องหลักอยู่นะคะ ว่าตื่นเต้นคักบ่เคยเห็นจากเทือเวทีใหญ่ขนาดนี้เออคนหลายคักเออและที่สำคัญก็คือลงมาหลังมาหลังเวทีแล้วนี่ เห็นความอลังการน้องว่าเป็นซุ่มไผซุ่มมันเออปานกันกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งบุแล้วพี่น้องอยู่หลังเวทีน่ะ ท่านใดที่เคยได้ไปเห็นแน่เข้าเมนเขามาพูดคุยกันได้นะคะพี่น้อง น้องไลอันตื่นเต้นมากในตรงนี้นะคะอีหลาน้อยเฮาก็บอกว่าบ่บ่น้อยบ่ย่อยเลยบ่ย่อยบ่น้อยกว่ากันในการตื่นเต้นนะคะพี่น้องฮ้องเพลงจำซีนบ่ได้ <laughs> หลง เออตื่นเต้นแฮงนะคะ หลุดไปหน่อยนึงแต่ว่าน้องไลอันเอาอยู่เออน้องไลอันบอกน้องเดี๋ยวเดี๋ยวนับใหม่นับจังหวะใหม่แล้วก็ให้น้องขึ้นใหม่ บ่เก้อบ่เขินพี่น้องบอกเลยว่าสุดยอดอีหลีสำหรับน้องไลอันเฮ็ดให้น้องมีกำลังใจเฮ็ดให้น้องสามารถที่จะปล่อยออกมาได้เบิดนะคะให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเสยเด้เออ ประคองไปก่อนประคองให้มันจบเพลงก่อนเพิ่นว่าพี่น้องเออโอ้ยอดซอดอีหลี น้องไลอันมักสิเอิ้นเจ้าของว่าหนูนะคะพี่น้องน่าฮักนะคะพี่น้องส่วนอีหลาน้อยเฮานะคะในฐานะหมอร้องหมอลำเพิ่นสิเอิ้นเจ้าของว่าหลานะคะพี่น้องหมอลำโดยส่วนใหญ่เพิ่นสิเอิ้นเจ้าของว่าหลาเด้อพี่น้องเด้อหาลางคนก็สิงงได้ว่าผู้นั้นก็หลาผู้นี้ก็หลาจังไดนะคะแอดเพนเองก็บ่รู้ดอกที่แรกๆหั่นน่ะ เขามากับเพิ่นเว้าว่าหลาจั่งซั้นจั่งซี้ผู้นั้นก็หลาเอ้าอันนี้ก็หลาจังไดแบบใดสิเอิ้นอีหลาน้อยฉะนั้นแล้วเวลาเอิ้นอีหลาน้อยต้องเอิ้นอีหลาน้อยเขาเจ้ามักสิเอิ้นเจ้าของว่าอีหลาเฉยๆนะคะพี่น้องส่วนอีหลาน้อยก็ต้องเอิ้นอีหลาน้อยถ้าบอกว่าอีหลาน้อยก็คือหมายถึงอุ๋งอิ๋ง และที่สำคัญถ้าเป็นไปได้ก็ต่อไปเลยอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องใส่ครบโลดนะคะพอคำว่าอีหลาน้อยเนี่ยก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยเขามาใหม่ๆเพิ่นสิเอิ้นเจ้าของว่าอีหลาน้อย นะคะฉะนั้นแล้วก็ต้องใส่คำว่าอุ๋งอิ๋งเข้าไปนำนะคะ แล้วมื้อนี้บัดนี้มื้อคืนโอ้ยหลังจากน้องไลอันขึ้นทำการโชว์แล้วแม่นบ่เออขึ้นโชว์แล้วก็คือน้องไลอันขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับ เอฟ ซี หน่อยว่าซั่นพี่น้อง สยาย สยายโอ้ยบอกเลยว่ามาไล่กับอ่อนซ่อนพี่น้อง สุดๆอีหลีนะคะเลิศเลอ perfect นะคะ บอกว่าอลังการนะคะพี่น้องนี่ล่ะเขาต้องบอกว่านี่นี่ถึงเงินว่า อ่าสม สมน้ำสมเนื้อสมคู่นะคะพี่น้องเออมาจับมาห้องคู่กันก็คือผู้หนึ่งลูกชายแห่งชาติผู้หนึ่งลูกสาวแห่งชาติตามนั้นนะคะพี่น้องบอกว่ามีแต่ความน่าชื่นชมนะคะน้องไรอันเองก็บอกว่าสุดๆนะคะ เพื่อนบอกว่าฮ้อนเออไฟแห้งนะพี่น้องโอ้ไฟแรงมากว่าสันว่ามาอะไรที่ได้นี่ก็จะไปเป็นเรื่องราวของค่าฟิลเลอร์ค่าโบท็อกก็แล้วกันว่าสันเพื่อนว่าฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนอีหลีถ้าบอกว่าหนาฮ้อนนี่ไฟหลายพี่น้องอีหลีนะคะ มือขึ้นก้อนที่เบิ้งนะคะพี่น้องอีหลาน้อยก็ฮ้อนจนเหงื่อแตกนะอีหลาน้อยก็บอกว่าเจ้าของหยือพอบอกว่าหยือแล้วอีหลาน้อยสิขาดความเชื่อมั่นนะคะพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ฮ้อนบ่หน่อยนะคะต่อจากขึ้นโชว์ของ พี่ไรอันแล้วอีหลาน้อยก็มาขึ้นโชว์ต่ออุ้ยก็สุดๆคือกันพี่น้องนะคะมาลงมาไล่อีหลาน้อยก็จัดหนักอีหลีมือนี่ก็เลยนะคะพี่น้องโอ้โหเต็มข้อเต็มแขนอีหลาน้อยเฮาก็เลยนะคะเก็บเฮ็ดบ่หวาดไว้นะคะพี่น้องสุดยอดนะคะนี่คือผลงาน หมอดูหมอใจนะคะพี่น้องนะคะฉลองหนึ่งล้านวิวนะคะของน้องอุ๋งอิงและไรอันกาดบัณฑิตนะคะพี่น้องตามนั่นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้กับเอเพนเดอร์ท่านใดที่ยังบ่กดติดตามขอบคุณสู้ผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ